สวัสดีครับ ผมฟ้าน PNC นะครับ วันนี้เราจะมาอยู่กับในหัวข้อเรื่อง อ่า สิ่งที่คุณควรเตรียมตัว หรือเป็นการเตรียมพร้อมก่อนออกเดินทางไกลนะครับ หรือว่าออกทริปไกลๆนั่นแหละ ก็จริงๆผมทำไปแล้วนะคลิปนี้แต่พอดีเนื่องจากไฟล์วิดีโอมีปัญหาเนาะก็เลยต้องมาอัดใหม่ แล้วซึ่งมันก็ผ่านไปหลายวันมากแล้ว ผมก็จำไม่ค่อยได้ด้วยว่าพูดอะไรไปบ้าง <laughs> โอเค ก็ตอนนี้ผมก็พามากับสถานที่ใหม่ๆบ้างเนาะ อาจจะเบื่อที่เดิมแล้ว เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศรอบๆ สักนิดนึงเนาะ อ่า นี่ฮะ นี่เป็นบรรยากาศตามชานเมืองนะครับ ค่อนข้างจะสวยเลย แต่ว่ามันก็มีเป็นตามจุดนะ ไม่ใช่ว่าโอ้โหทุกจุดของเพชรบูรณ์จะเป็นอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ บางที่แห้งแล้งก็แห้งแล้งไปเลยเนาะ โอเค อ่า แม่อยู่คนเดียวแล้วมันเปล่าเปลี่ยวหัวใจเหลือเกิน ต้องมาหันเองอะไรเองตลอดเลย <laughs> โอเคก็ เราก็มาพูดถึงเรื่อง สิ่งที่ควรเตรียมพร้อมนะ อ่า ผมจะแบ่งเป็นสามหมวดหมู่ สัก เอาสองดีกว่า เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะพูดไม่เป๊ะเท่าไหร่ เอาสองหมวดหมู่หลักๆนะ คือเป็นการเตรียมความพร้อมของคน อ่า แล้วก็เตรียมความพร้อมของรถ ซึ่งก็จะมีอยู่สองอย่าง เตรียมความพร้อมของคนนี่ก็หน้าที่นี้ก็คือ อ่า อาจจะมีเรื่องร่างกาย เรื่อง อ่า การศึกษาเส้นทาง หรือเรื่องการวางแผน อะไรเงี้ย แล้วก็ดูแลร่างกายอะไรเงี้ย มันจะเป็นประมาณนี้นะครับคน ส่วนรถก็จะเป็นพวกการดูแลการ service ก่อน ก่อนออกเดินทาง หรือการเช็ครถ อะไรที่ควรระวัง อะไรที่ควรเปลี่ยนอะไรก่อน ก็มาพูดถึงเรื่องคนก่อนเนาะ เอ้ย เอาเรื่องรถก่อนดีกว่า เพราะคนเดี๋ยวเราไปพูดทีหลัง เอาเรื่องรถก่อน เพราะคน อ่า เรื่อง เรื่องรถเนี่ย ส่วนใหญ่น่าจะเข้าใจง่ายกว่า ถ้าพูดถึงเรื่องรถนะ การที่เราจะเดินทางกัน สิ่งที่ควรดูก่อนเลย สำคัญ เป็น เป็นข้อหนึ่งที่สำคัญนะ คือเรื่องยางนะครับ เราต้องดูเรื่องยางก่อนว่ายางเราอ่อนไหม ยางเราแบนไหม ยางเรารั่วไหม ควรหมุนล้อเช็คยางให้ดี แล้วก็เช็คลมยางให้ดีนะครับ ก็ทั้งยางหน้ายางหลังเลยนะ เป็นอะไรที่เราควรก็จะต้องเตรียมตัว แล้วก็สองนะครับ เกี่ยวกับรถ คือเรื่องน้ำมันเครื่อง อ่าอย่าอย่าเป็นคนที่แบบมองข้ามเรื่องตรงนี้นะครับ เราต้องจดบันทึกเสมอนะ หรือว่าจำได้เสมอว่าน้ำมันเครื่องที่เราเปลี่ยนไปเนี่ย ครบรอบอายุมันหรือยัง หรือว่าการเดินทางเนี่ย มันจะมีเหม็นในการเดินทางไปหรือเปล่า หรือว่าเช็คน้ำ อ่า ระดับน้ำมันเครื่องในตาแมวเนี่ยก็จะมี เราสามารถเช็คได้นะครับ เป็นอะไรที่เราสามารถเช็คเองได้ หรือเป็นเพื่อ อ่า พวก อ่า หลายๆอย่างนะครับ พวกเบรกเนี่ยสำคัญเหมือนกัน ผ้าเบรกโซ่สเตอร์ เฮ้ย โซ่เรายานไหม โซ่เราหย่อนไหม โซ่เราตึงไปไหม หรือว่าเราต้องปรับไหม หรือว่าถ้าโซ่เราแห้งเราก็ต้องทำการล้าง แล้วก็ อัดจาระบี อัดน้ำมันหล่อลื่นนะครับ เกี่ยวกับพวกโซ่นะครับ เช็คคลัตช์ เช็คอะไรอย่างเงี้ยครับ คือมันเป็นเรื่องธรรมดาที่เราควรจะเช็ค เพราะว่าเราจะ ไปแบบสุ่มเสี่ยงเนี่ย ค่อนข้างจะอันตรายนิดนึงนะ ก็คลิปนี้อาจจะพูดยาวหน่อยนะครับ อ่า ยังไงก็ทนฟังกันหน่อย <laughs> ก็คือเกี่ยว เกี่ยวกับรถเนี่ยมันเป็น เป็นพาหนะของเราในการเดินทางเนาะ คือมันก็ต้องเตรียมตัวที่จะเดินทาง อย่าขาดนะครับ น้ำหล่อเย็นอะไรเงี้ย ก็มันมีให้เช็ค เราก็ต้องเช็ค อย่าลืม อย่าพลาดนะครับ อ่า เนี่ย เนี่ยเป็นส่วนสำคัญนะของรถ แล้วก็ถ้าอันไหนเปลี่ยนได้ก็ควรจะเปลี่ยนเลย อย่าไปฝืนการเดินทาง ถ้าไปฝืนแล้วจู่ๆไปเกิด เสียอะไรกลางทางเนี่ย ค่อนข้างจะอันตราย แล้วก็ไม่สนุกเลยครับ การไปเที่ยวกลายเป็นว่าแบบ เออ เรา เราไม่โอเคไปแล้วอ่ะ อืม จริงๆเกี่ยวกับรถคงไม่ได้มีอะไรมากหรอก แต่ถ้ามีผมจะพูดต่อ อ่า ต่อไปเลยเป็นหมวดหมู่ที่สอง เป็นหมวดหมู่ของคนนะ แต่คนเนี่ย มันจะมีหลาย หลายอย่างหน่อยที่ผมจะพูด เพราะว่ามันเป็น อ่า พิเศษหน่อย เพราะว่า เราอะเป็นผู้ขับขี่ เราเป็นผู้ที่แบบต้องไปเที่ยว เราจะต้องแบบ เป็นผู้ดำเนินการแผนการในการเที่ยวเนี่ย ถ้าเราไม่มีความพร้อม เราไม่เตรียมความรู้ เราไม่อะไรเลย เราไม่ได้ประเมิน แล้วเราไปแล้วมันผิดพลาด มันจะ หมดสนุกเลย มันจะไม่สนุก แล้วมันก็จะแบบ มันก็จะเครียดและมีปัญหา ไม่ใช่ว่า แค่ตัวเรา บางทีเราไปกับเพื่อนฝูง เพื่อนฝูงอาจจะต้องมาลำบากอะไรกับเรา โอเค นอกเรื่องไปเยอะละ อ่ะ ข้อแรกนะครับ การเดิน ก่อนการเดินทางทริปใหญ่ๆเนี่ย ต้องเตรียมความพร้อมเรื่องร่างกาย อันนี้มีผลมากๆนะครับ การเตรียมพร้อมเรื่องร่างกายเนี่ย มีผลมากๆ คือถ้าเราขับรถไป แล้วจู่ๆเราแบบ ขับไม่ไหวอะ จู่ๆเราแบบ เอ่อ ท้อใจก่อน โอ้โห ไม่ไหวแล้ว ปวดหลัง ปวดตัว ปวด ปวดหัว ปวดตาอะไรเงี้ย ซะก่อนเนี่ย กลายเป็นว่า ทุกอย่างพังหมดเลยนะครับ อ่า คือเราก็จะไม่แฮปปี้เลย ก็ควรจะนอนพักผ่อนให้เต็มอิ่มก่อนการเดินทางนะครับ ผมเข้าใจว่าบางทีมันเป็นทริปแรก ทริปใหญ่ ทริปอะไรที่เราจะต้องตื่นเต้นนอนไม่หลับ แต่ก็พยายามนะครับ หาวิธีให้ตัวเองนอนหลับ จะเป็นอะไรที่ดีมากและดีที่สุดเลย แล้วก็ อ่า สองนะครับ ก็คือ การเตรียมความรู้นะครับในการเดินทาง เช่น อ่ สมมติเราจะต้องไป อ่า จังหวัดที่เราไม่เคยไป มันเป็นเส้นทางที่เราไม่คุ้นเคย หรือว่าเป็นไม่ใช่เส้นทางถนนใหญ่ เราควรจะศึกษาดูทางนะครับ เพราะว่า Google Map เนี่ย ไม่สามารถจะพึ่งพาได้ตลอดนะครับ พาเราหลงมาเยอะนะครับ ผมเนี่ยหลงกับ Google Map มาเยอะมากนะครับ บางที มันเหมือนว่าเราจะลัดนะ แต่ว่าแบบเป็นเส้นทางที่แบบไม่ได้ดีเลย แย่มากด้วย แล้วก็ไม่มีปั๊มไม่มีอะไรเลย คือถ้าฉุกเฉินมา น้ำมันหมดเนี่ยคือซวยเลย นี่คือสิ่งสำคัญมากในการเดินทาง เพราะว่า มันอันตรายนะครับ บางทีหลงไปไม่มีคนช่วยเหลือไปโซ่ขาดยางแตกอะไรเงี้ย มันค่อนข้างจะอันตราย ควรพยายามจะศึกษาเส้นทางนะครับ แล้วก็อย่าเชื่อ Google Map มาก พยายามเลือกเส้นทางด้วยตัวเองนะครับ เอาเป็นทางหลักเสมอ ผมเน้นย้ำนะ ทางหลักเสมอ เส้นใหญ่จะดีที่สุด อ่า ถ้าไม่รู้ทาง ไม่ชินเส้นทาง อย่าไปลัด อันนี้คือเรื่องจริงนะครับผม แล้วก็ เรื่องเตรียม เตรียมพร้อมของด้านการเงิน เพราะว่าไปเที่ยว บางคนอาจจะไม่ต้องใช้เงินมาก แต่สำหรับบางคนเนี่ย การไปเที่ยวไกลๆเนี่ย หนึ่งละ คุณต้องเติมน้ำมันนะครับ การใช้น้ำมันเนี่ย มันเป็น มันเป็นปัจจัยที่สำคัญที่จะหมุน ตัวเราที่ทำให้เราไปได้นะครับ การใช้น้ำมันเนี่ย มันก็ต้องเติม ยิ่งยุคนี้ที่น้ำมันแพง ควรประเมินงบ การไปของเราดีๆนะครับ ไม่ใช่ว่าไปแล้วต้องมาอดข้าวอดน้ำนี่ก็ มันก็จะ มันก็จะแย่เนาะ แต่ถ้า แล้ว แล้วแต่ใครที่จะรับได้นะ สำหรับผม ผมมองว่าการเดินทางเนี่ยมันต้องใช้เงิน การจะทำอะไรก็ต้องใช้เงิน กินข้าวก็ใช้เงิน มันไม่สามารถขอใครได้ ก็ประเมินเนาะ ว่าเราไปแบบนี้ เราคำนวณเลยว่ารถเราเนี่ยกินน้ำมันอย่างนี้ ประมาณนี้ เราจะวิ่งได้กี่ร้อยโล แล้วก็ต้องตีเผื่อไปกลับ แล้วก็การกินอยู่ อ่ะ ถ้าเราไปเที่ยวอุทยานก็ต้องมีค่าเข้า ถ้าไปนอนพักก็ต้องมีประเมินไว้ว่า ค่าที่พักเนี่ยของแต่ละจังหวัดเนี่ย มันก็จะย้อนกลับอีกข้อหนึ่ง ก็คือการ อ่า ดูข้อมูล สมมติเราจะไปพักเราก็ต้องไปเช็คก่อนค่าที่พักแถวๆนั้น บริเวณนั้นเท่าไหร่ เพราะแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมพูดไว้ก่อน ถ้าอย่างทับเบิกเนี่ย โอ้โห คุณเตรียมเงินไปเถอะ สองพันน่ะ สำหรับที่พักนะ อยู่หรือเปล่าบางครั้งอ่ะ เออ แล้วถ้าเป็นเทียบกับแถวบ้านผมนะ สามร้อย สองร้อย ครับ ทำไมมันแตกต่างกันได้ขนาดนั้น ซึ่งมันเป็นแต่ละจุดที่มันจะ อ่า สร้างมูลค่าเนาะ ถ้าบางคนไม่ได้ไปที่ที่มัน อ่า เป็นที่ท่องเที่ยวนะ ก็จะไม่ได้แพง แต่ถ้าคนบางคนที่จะต้องไปแบบแลนด์มาร์คของแต่ละจังหวัด ก็ควรจะเตรียมเงินไปเยอะๆเนาะ มันเป็นอะไรที่จะได้มีความสุขอะ ได้ไปกิน ได้ไปใช้ ได้พักผ่อน อ่า อยากกินอะไรก็จะได้กิน พยายาม อ่า เตรียมตัวนิดนึงนะครับ แล้วก็พวกข้อควรระวังนะ อันนี้คือจะเป็นด้านหลังละ ข้อควรระวังนี่ สำหรับการเดินทางไกลเนี่ย ผมพูดอย่างนี้ก่อน การเดินทางไกลเนี่ย บางทีเนี่ยเราไม่รู้เส้นทาง อันนี้ เราควรจะระมัดระวังในการเดินทางนะ ผมเคยเจอมาแล้ว อันนี้ผมยกตัวอย่างเคสหนึ่งนะครับ ก็คือผมเดินทางไปที่จังหวัดชัยนาทนะครับ เดินทางไปด้วยรถเก๋ง แล้วด้วย อ่า ก่อน ก่อนจะถึงตัวชัยนาทนั่นแหละ ผมก็ไปเลี้ยวซ้ายตรงสี่แยกนึง ซึ่งเป็นสี่แยกที่มีถนนสองเลน แล้วก็มีเกาะกลางขั้น แล้วก็เป็นอีกสองเลนทางขวา นะ คือ คือสิ่งที่ผมเห็น ผมก็เลยเข้าใจว่า เออ รถมันจะแบ่งขั้นกันด้วยเกาะกลาง แล้วเราก็ไม่ต้องคิดอะไรมาก ผมก็เลยก้มดู Google Map นะครับ แล้วจังหวะก้มดู Google Map เนี่ย ผมเป็นคนขับรถเองเนาะ ก็ จู่ๆพ่อผมก็ตะโกนว่า เฮ้ย อะไรเงี้ยครับ ผมก็เลยชะโงกหน้ามา ตกใจมากเลยครับ คือจังหวะรถกระบะจะใส่เดี่ยวกับเราอยู่แล้วอ่ะ คือระยะห่างกันแบบ ไม่เกินห้าสิบเมตรอ่ะ ผมบอกเลย คือมันประสานงากันแน่ๆ แล้วจังหวะนั้นเป็นช่วงที่แบบ ผมขับมือเดียวพอดี ผมก็เลยแบบ พยายามหักหลบ แล้วก็หักมาใหม่ คือมันเฉียดกันนิดเดียวเองนะ อันนี้คือเรื่องจริงนะครับ แบบผมไม่ได้เอาคลิปออกมาดูเฉยๆ ซึ่งผมก็ ไม่อยาก ไม่อยากให้ใครที่ เอ่อ ไม่รู้แบบผมมาเป็นอีก ขอให้คลิปเนี้ยเป็นวิทยาทาน อันนี้คือเรื่องจริงนะครับ คือบางทีเนี่ย เราไม่รู้เลยว่าถนนเนี่ยมันจะเป็นยังไง ไอ้ที่ผมก็เลย ขับรถไปสักพักผมก็เลยดูว่าไอ้ทางขวาทำไมรถมันไม่วิ่ง อ๋อ ผมก็เลยรู้ว่าเขาทำทางนะ คือเขาปิดถนนทางนี้ต้องวิ่งร่วม ซึ่งมันอันตรายมากเลยนะทุกคน ผมไปกับพ่อกับแม่กับหลานเนี่ย คือถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย มันเป็นความผิดผมเลยนะ เพราะผมแบบ เอ่อ ชะล่าใจอ่ะ เออ ทั้งทั้งที่มันก็เป็นเลนของเราอยู่แล้วอ่ะ เข้าใจปะ คือแบบบางทีหลายๆอย่างมัน มันเกิน เกินคาดฝันอ่ะ บางทีเรามัน มันเกินคาดแล้วอ่ะ มันก็จะมีโอกาสเป็น คือผมอยากจะให้ทุกคนอ่ะไม่ประมาทนะครับ คือการไม่ประมาทเนี่ยมัน มันเป็นอะไรที่เซฟชีวิตเราพอสมควรนะ ไม่ใช่ว่าเราแบบเป็นคนที่แบบขี้ตกใจ ขี้กังวลนะ แต่บางทีเนี่ยมัน มันค่อนข้างจะมีผลกับการใช้ชีวิตเป็นอย่างมากเลย ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ได้ก็ตามนะ แล้วก็ เอ่อ ข้อควรระวังนะครับ คือเส้นทางของแต่ละเส้นทางเนี่ย มีความที่แบบ การใช้งาน อ่า ความพังของถนนเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ บางทีถนนตรงเนี้ยถนนเส้นใหม่ แล้วต่อไปเนี่ยอาจจะเป็นเส้นที่เขายังไม่ได้ทำถึง อาจจะเป็นพวก หลุมขนาดใหญ่ บ่อ ดิน หรือแบบน้ำอะไรที่แบบมันสามารถที่จะทำให้เราเสียหลักล้มได้เลย ยิ่งเป็นมอไซค์เนี่ยยิ่งอันตรายครับ ผมบอกไว้ก่อน คือซึ่ง มัน มันทำให้เราเกิดอุบัติเหตุได้นะ ก็อยากให้ ทุกคน เวลาเดินทางไปไหนเนี่ย ควรมองระยะทางด้านหน้าเนี่ยไว้ก่อนไกลๆนะครับ ไม่ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องแบบเหม่อนะครับ เพราะว่า จุดที่เราอยู่เนี่ยมันอาจจะปลอดภัย แต่ด้านหน้าเราไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง อันนี้ก็จะเป็น ข้อควรระวังอีกหนึ่งข้อ แล้วก็ อีกข้อหนึ่งที่จะสำคัญมากเลยคือเรื่อง อ่า ชุมชนเนี่ย ผมพูดไว้ก่อนนะ มันต้องเกริ่นไว้ก่อน ชุมชนของแต่ละชุมชนเนี่ย มีการใช้ชีวิตประจำวันวัฏจักรของเขาไม่เหมือนกัน บางที่สวนเลนเป็นเรื่องผิดที่สุด บางที่ อนุโลมได้ บางที่อาจจะไม่ซีเรียสเลย หรืออาจจะสวนเลนกันเป็นธรรมเนียมของแต่ละจังหวัดแต่ละตำบลชุมชนนั้นไปแล้วอ่ะ การที่คุณคิดว่าคุณขับรถที่ถนนใหญ่เนี่ย มันไม่ได้แปลว่า คุณจะไม่เจอรถที่สวนเลน เจอรถที่ตัดหน้าข้ามมาจากเกาะกลาง คือมาได้ยังไงยังไม่รู้อ่ะ เออ อันเนี้ย บ้านผมเป็นบ่อยนะครับ ใครจะมาเพชรบูรณ์เนี่ยผมแบบ ผมซีเรียสมากเลยนะ ช่วงตั้งแต่พุเตย ช่วงบ้านโพดเลย แยกลางหุ่นมาช่วงเฉียดเข้าสามแยกยาวีเนี่ย ช่วงเนี้ย คือเป็นจุดที่คนเราจะสวนเลน ขับรถตัดหน้าอะไรบ่อยมาก แล้วช่วงนี้อุบัติเหตุบ่อยมาก ผมถึงทำคลิปออกมา คนที่มาเพชรบูรณ์เนี่ยเกิดอุบัติเหตุบ่อยมาก แต่ บางคนจะไม่รู้นะครับ คือเข้าใจว่าแบบไม่มี เพราะข่าวบางครั้งมันก็ไม่ได้ออกนะ คือมันอันตรายจริงๆนะครับ มันคือเรื่องของชีวิตของเรานะครับ คือผมพูดตรงนะ เมื่อเมื่อเดือนสองเดือนสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเสียชีวิตมันเยอะครับ เป็นหลักเกือบหลักสิบได้อะ เออ คือมันค่อนข้างจะน่ากลัวเนาะ อยากให้แต่ละคนที่ถ้าจะ เข้ามาขับรถจังหวัดไหนใดๆก็ตามนะครับ ควรจะแบบ ไม่ประมาทเนาะ เพราะว่าผมเข้าใจนะ การเดินทางบางทีมันต้องรีบครับ เพราะว่า สองสามร้อยโล สี่ร้อยโล จะให้มาขับอยู่เจ็ดสิบแปดสิบมันไม่ใช่ อันนี้ผมเข้าใจครับ แต่ก็ ควรอ่าตระหนักของการ การระวังนิดนึงเนาะ โอเค ก็ข้อต่อไปนะครับ อันนี้จะเป็นอีกหนึ่งข้อที่ เรียกจะเรียกว่าดวงซวยก็ได้ คือต้องระวังหมาเนาะ อันนี้มันจะให้พูดยังไง คือระวังไปบางทีมันจะมา มันก็มา แต่ก็ ถ้ามันมีหมา เห็นอยู่ว่ามันมี ก็ระวังดีกว่า <laughs> เพื่อนผมเคยเจอเหตุการณ์ที่แบบหมากัดกันข้างทางแล้วจู่ๆวิ่งตัดหน้ารถอะเนาะ นั่นคือก็ล้มมาแล้ว หัวสักขี้ดินกินหญ้าไปหมดเลย ก็อันนี้คืออันตรายจริงๆ แล้วก็เอาผิดอะไรไม่ได้ด้วย จะเรียก ให้มาเคลมมาชดใช้อะไรเราไม่ได้นะครับ เสียเวลาฟรีเสียทุกอย่างฟรีนะครับผมกับหมานี่แม่ง เอาผิดไม่ได้จริงๆแม่งเอ้ย แล้ว ข้อ สุดท้ายเลยอะ ข้อนี้ เป็นเหมือน แนวความคิดดีกว่า คือการเดินทางเนี่ย มันไม่ได้สำคัญที่เป้าหมายนะครับ มันสำคัญที่การที่เราได้กลับบ้านนะครับ นี่คือสำคัญนะครับ นี่คือสำคัญที่สุดนะ บางคนอาจจะงงว่า เอ้ย อะไรของมึง กูไปเที่ยว กูก็ต้องไปที่บ้าน เอ้ย ไปที่เป้าหมายดิวะ กูก็ต้องไปจุดที่กูจะเที่ยวดิวะ แล้วกูจะมาดีใจอะไรที่กูได้กลับบ้าน บางคนนะครับ รีบเกินแบบประมาทใช้ชีวิตประมาทมากนะครับ ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่า บางคนบอกไม่ได้นะ อะไรเงี้ย แบบเป็นคนแอนตี้อีโก้สูงนะ แต่ว่าบางคนไม่สามารถจะกลับมามีโอกาสได้แก้ตัวเยอะแยะไปครับ ข่าวรถชนรถล้ม เพราะว่าขับรถเร็วประมาทอะไรเงี้ย มันมีทุกวันครับ บางทีเราไปใช่ครับ เราไปยังไงเราก็ไปได้ ไปไหนเราก็ไปได้ แต่คุณรู้ไหมครับว่าการที่ถ้าคุณไม่ได้กลับมาบ้าน คุณไม่มีโอกาสได้กลับมา คุณเกิดอุบัติเหตุซะก่อน ใครเขาจะรออยู่ที่บ้านครับ ไม่พ่อไม่แม่ไม่พี่ไม่น้องไม่แฟนก็ เขาก็ต้องเสียใจตามอะ อาจจะเป็นเกิดแค่เรื่องเล็กๆที่เราอยากจะไปแข่งรถกับเขา หรือว่าเรื่องที่แบบ เราพลาดเอง เราประมาทเองนะครับ บางครั้งเราไม่มีโอกาสได้แก้ไขนะครับ ผมถึงบอกว่าที่บ้านนะครับ การกลับมาที่บ้านก็คือสำคัญกว่า ให้นึกถึงที่บ้านเอาไว้เป็นหลักนะครับ การเดินทางไปไหนก็ตาม เพราะยังไงซะเราก็ต้องขับรถกลับบ้านนะ ทำอะไรก็อยากให้มีสตินะครับ คือช่วงนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยมากจริงๆ ผมเลยอยากจะออกมาทำคลิปนี้นะครับ เป็นการแนะนำเนาะ การเตรียมความพร้อมการเดินทางไกล หรือว่าการได้ใช้ชีวิตในการออกเดินทางทริป คือของพวกนี้มันแต่ละที่มันไม่เหมือนกันจริงๆนะ ผมพูดตรงๆนะ ขับรถแต่ละจังหวัดเนี่ยไปขับมาแล้วหลายจังหวัดมาก แม่งไม่เคยจะเหมือนกันเลย แต่ละจังหวัดนี่ก็จังหวัดหนึ่งขับรถอย่างอีกอย่าง จังหวัดหนึ่งขับรถอีกแบบ คือค่อนข้างจะแบบมีความแตกต่างกันพอสมควรนะ ไม่ใช่ว่าแบบเออจะขับเหมือนกันทุกจังหวัด ไม่ได้แปลว่าการที่เราอ่าขับรถไปไหนก็จะไม่จะเหมือนกันนะฮะ ก็อยากให้ทุกคนนะครับ มีสติในการขับขี่ มีความน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ในการขับรถที่ดีนะครับ เป็นเพื่อนในสังคมที่ดี ก็ฝากคลิปนี้ไว้นะครับผม ถ้าถ้าใครดูถึงจุดนี้ได้ก็ยินดีด้วยครับ คุณคือ เอฟ ซี ผมตัวจริง และผมรักคุณมาก ผมจะบอกให้ว่าผมรักคุณทุกๆคนเลยที่เข้ามาดูนะครับ และเข้ามาชม เป็นกำลังใจที่ดีต่อผมนะครับ แล้วผมก็จะพยายามสร้างสรรค์คลิปดีๆออกมาเพื่อทุกทุกคนนะครับ ก็ยังไงคลิปนี้ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe นะครับ อยากให้ทำอะไรเพิ่มเม้นบอกกันได้นะครับ วันนี้ไปกันก่อนแล้ว สวัสดีครับ